ค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาบ่มมะม่วงนะคะ บ่มมะม่วงให้สุกพร้อมกันนะคะ แล้วก็เรียงมะม่วงโดยใช้ตูดขึ้นมานะคะ จะทำให้มะม่วงเสียหายน้อยที่สุดนะคะ เรียงแบบนี้หนึ่งชั้นนะคะ เรียงไปแล้วหนึ่งชั้น เสร็จแล้วเราก็เอาแก๊สใส่ลงไปนะคะเพื่อนๆ แก๊สใส่ลงไปแบบนี้เลย แก๊สใส่ลงไปแล้วเดี๋ยวเราก็จะเรียงขึ้นมาอีก แล้วก็จะเอาแก๊สใส่ลงไปอีกนะคะเพื่อนๆ เรียงมะม่วงอย่างนี้นะคะ จะเสียหายน้อยที่สุดนะคะ เข่งหนึ่งก็จะเสียหายที่นับดูเนาะ ประมาณ สามสี่ ลูกนะคะ สามสี่ ลูก ถ้าเราถ้าเราเรียงแบบนอนนะคะ ความเสียหายก็ จะเกิดเยอะเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็นำมาเรียงอีกนะคะ ใส่ลงไป สองคืนก็เปิดนะคะ สองคืนเปิดแล้วก็เอาไว้อีกคืนนึงถึงจะกินได้ มันจะทำให้มะม่วงเรา หวานฉ่ำนะคะเพื่อนๆ วิธีเนี้ยวิธีง่ายๆเลย บางคนก็นอนนะคะ บางคนก็ใช้แนวนอน แนวนอนในความเสียหายจะจะเยอะหน่อย ความเสียหายจะเยอะนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เรียงนะคะ เรียงไปเรื่อยๆ เรียงไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ใส่ อันนี้เราใส่แค่ สองก้อนนะคะ สองก้อนเดี๋ยวเราก็ จะมาใส่อีกหนึ่งก้อน แล้วก็ปิดนะคะ ค่ะ แต่แล้วเราปิดนะคะ เพื่อนๆ ชั้นบนนี่ปิดนะคะ ไว้สองคืน ไว้สองคืนแล้วก็เปิดนะคะ เพื่อนๆ ช่วงนี้ยังไม่ต้องไปเปิดอะไรนะคะ พยายามอย่าให้ลมเข้า วันเข่งนี้ไม่เต็มนะ เพื่อนๆ เข่งนี้ไม่เต็ม เข่งนี้ได้แค่นี้นะคะ เข่งนี้ไม่เต็ม เดี๋ยวเอามะม่วงมาวางไว้ก่อน มะม่วงมาวางไว้ก่อน มาดูเข่งนี้นะคะ เข่งนี้เต็มนะคะ อีกสองคืนเราจะมาเปิด เราจะมาลุ้นมะม่วงนะคะ เพื่อนๆ ว่าเป็นยังไงบ้าง การบ่มมะม่วงของเราที่ เสียหายน้อยที่สุดนะคะ ไม่ค่อยเน่า ไม่ค่อยเสีย อย่างมากก็คือสามลูกนะคะ อย่างมากนะการเสียหายในประมาณสามลูก ขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ